เจ๊คิ้มคว้าตงตงคุยเปิดอกซิกแพ็คมาเต็ม เป็นพระเอกหนุ่มสุดฮอตที่มาแรงสุดๆในตอนนี้สำหรับตงตง กฤษกร กนกธร ที่ล่าสุดถูกตัวแม่อย่างเจ๊คิ้มเจนนิเฟอร์คิมคว้าตัวมาพูดคุยกันแบบหมดเปลือกเพื่อเพื่อนๆ เพื่อแฟนๆรายการเจ๊คิ้มกินรอบวง งานนี้เจ๊คิ้มประเดิมด้วยการพูดคุยกับหนุ่มตงตงถึงเรื่องราวตั้งแต่สมัยที่เข้ามาประกวดเวทีเดอะสตาร์ปี สิบสอง จนได้มาเล่นซิทคอมละครหลายต่อหลายเรื่อง แต่ที่ทำเอาตงตงถึงกับเขินจนเหงื่อแตกเมื่อเจ๊คิ้มยกให้ตงตงเป็นเจ้าพ่อในการโชว์ซิกแพคคนหนึ่งของประเทศ พร้อมขอให้เจ้าตัวถอดเสื้อโชว์ซิกแพคให้แฟนๆ และทีมงานดูเป็นขวัญตา เพื่อพิสูจน์ว่างานนี้ของแท้หรือรีทัช ทำเอาหนุ่มตงตงชั่งใจอยู่นานกว่าจะยอมถอดเสื้อโชว์ แถมเจ้าตัวก็สารภาพว่า เหตุผลที่เห็นผมถอดเสื้ออยู่บ่อยๆ เป็นเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้ไปเที่ยวทะเลไปดำน้ำด้วย ซึ่งเมื่อเวลาเราไปทะเลเราก็อยากใช้ชีวิตชิลๆ เดินถอดเสื้อเล่นน้ำ อยากเปียกอยากแห้งตอนไหนก็ได้เลยตามใจเรา และด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่าง ทั้งท้องฟ้าน้ำทะเลที่มันสวยมากๆ ผมก็เดินถอดเสื้อถ่ายรูปเล่นไปเรื่อย ภาพที่ออกมาก็เลยกลายเป็นว่าเราโชว์ซิกแพค ซึ่งหลังๆก็จะมีคนขอให้ผมโชว์ซิกแพคให้ดูเยอะมากๆ เพจต่างๆก็หยิบเอาไปเขียนข่าวถึง ผมต้องขอบคุณทุกๆสื่อด้วยครับ